วันนี้จะทำ spring roll แครอทจ้ะ วุ้นเส้นจ้ะ ถั่วงอกจ้า นี้ทำเยอะจะเริ่มผัดกะหล่ำกับหัวแครอทก่อนนะจ๊ะ ผัดไปก่อนให้เขาดูสลดสลดแล้วค่อยใส่จะใส่น้ำมันหอยด้วยนะจ๊ะ สลดจะใส่วุ้นเส้นก่อนเลยจ้ะ เราโคเลให้มันสลด ทุกอย่างเยอะเริ่มฟูบเริ่มสลดแล้วก็ใส่ถั่วงอกไปเลยจ้ะ โคเลให้เข้ากันนะจ๊ะ จะมาใส่น้ำตาลด้วยจ้า เสร็จแล้วจ้ะ ไส้ spring roll spring roll ไส้มันนะจ๊ะ เดี๋ยวมาห่อ ก็ห่อ ห่อเลยจ้ะ จ้ะ เสร็จแล้วจ้ะ